สวัสดีค่ะ พบกันกับโบอีกแล้วนะคะ เจอกันแบบนี้บอกเลยต้องมีอะไรดีๆเจ๋งๆมาให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันแน่นอนเลย แช่ดา เครื่อง Galvanic Body Spa โอ้โห เห็นแบบนี้วัยรุ่นเนี่ยชอบมากเลยนะ สำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาไขมันเซลลูไลท์อย่างเงี้ย <laughs> เซลลูไลท์เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วก็แบบกินกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหา หรือว่าผิวเปลือกส้มก็ตามแต่ เครื่องนี้ Galvanic Body Spa ช่วยได้จริงๆนะ เครื่องเดียวเอาอยู่แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านง่ายๆด้วยแค่ 5 นาทีเท่านั้น เอาละค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะคะ ใช้ Body Loofah ในการสครับผิวกำจัดเซลล์ผิวเก่าออกก่อนนะ ปกติแล้วโบใช้ในระหว่างอาบน้ำเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันเช้าเย็น เพื่อให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วย ต่อมาค่ะ เราต้องฉีดสเปรย์ mist ให้มือชุ่มชื้นให้มือเปียกก่อน แล้วก็ทำการเปิดเครื่องโดยกดปุ่มสีขาวกดไปเลย จะเห็นว่าขึ้นเป็นตัวเลข 5 ข้างๆเข็มนาฬิกาแสดงว่าเครื่องทำงาน 5 นาทีเนาะต่อมาค่ะใช้ ageLOC Body Shape Gel ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย สิ่งสำคัญเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของการทำทรีทเมนต์ครั้งนี้ บีบประมาณเหรียญ10 พร้อมจะทำทรีทเมนต์แล้วเนาะ นี่เสียงติ๊ดแบบนี้แสดงว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ถูวนอย่างนี้นะคะ วนเป็นรูปก้นหอยทำเพียงแค่วันละ 5 นาทีเท่านั้นเอง หลายคนที่แบบสงสัยว่าอยากทำ10 นาที 20 นาทีได้ไหม บอกเลยค่ะว่าแค่ 5 นาทีก็พอนะคะ ได้ยินเสียงปี๊บดังยาวๆแบบนี้แสดงว่าเสร็จสิ้นการทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวโบขอตัวไปล้างออกก่อนดีกว่าเนาะ จะได้มาทำส่วนอื่นกันต่อ ทีนี้เรามาทำทรีทเมนต์บริเวณต้นขากันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ยากเลยค่ะ เหมือนกับทำทรีทเมนต์บริเวณต้นแขนเลย เริ่มต้นการทำเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวฉีดสเปรย์ mist ลงบนที่ฝ่ามือนะคะ ให้มีความชุ่มชื้นพอประมาณนะคะ เปิดเครื่องนะคะ กดปุ่มสีขาวนี้เลย จะขึ้นโชว์เป็นเลข 5 ข้างๆเข็มนาฬิกาแบบนี้คือการทำงานของเขาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ เมื่อสักครู่ที่ทำที่แขนไปแล้วใช่ไหมคะ ประมาณเหรียญ10 เหรียญเดียว แต่คราวนี้บริเวณต้นขามีพื้นที่เพิ่มขึ้นมามากหน่อย อาจจะต้องใช้ประมาณสักเหรียญ10 3 เหรียญละกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นการถูได้เลย ค่อยๆวนเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ ได้ยินเสียงปี๊บแบบนี้คือเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ การทำทรีทเมนต์ผิวนอกเหนือจากจะช่วยในเรื่องของการลดปัญหาเซลลูไลท์แล้ว ปัญหาผิวเปลือกส้มยังช่วยในเรื่องของการขจัดเซลล์ผิวเสียให้หลุดออกไปได้อีกด้วยค่ะ บางคนที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการแตกลายงาบริเวณสะโพกก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะสาธิตทำบริเวณต้นขาให้ดูก่อน พอได้ยินเสียงปี๊บดังยาวๆแบบนี้แล้วแสดงว่าจบการทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวโบขอตัวไปล้างเจลออกก่อนนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการทำทรีทเมนต์ในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือ ageLOC Dermatic Effect หลอดนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ โบใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ ใช้แทนโลชั่นหลังอาบน้ำเช้าและเย็นนะคะทำให้ผิวดูเรียบเนียนนุ่มลื่นขึ้นอีกด้วยแถมหุ่นก็ดูเฟิร์มกระชับแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆที่บ้านแค่ 5 นาทีกับเครื่องกัลวานิคบอดี้ค่ะ วันนี้โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย